เอาไปชุบกับชาเขียวนะครับ หมดถ้วยนะฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel eatguide นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันที่เมือง Shizuoka นะฮะ แต่ว่าการเที่ยวครั้งนี้จะเป็นการเที่ยวผ่านอาหารหรือเรียกง่ายว่า food journey นะครับ เพราะว่าวัตถุดิบที่นัทจะได้กินวันนี้แบบเขาบอกเลยว่าพรีเมียมมากๆ เรียกง่ายว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ได้กินเลยนะได้กินก่อนคนญี่ปุ่นอีกนะครับ มันคือแบบสตรอเบอรี่นั่นเอง เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราไปญี่ปุ่นอย่างเมือง Shizuoka เนี่ยเราชอบกินชา กินญี่ปุ่น กิน lobster กินปลาใช่ไหมเราวันนี้ทุกอย่าง มีหมดเลย แล้วก็ห้องอาหารที่เราจะกินวันนี้นะครับ ชื่อว่าคินูบายทาคากินะครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตเชิญที่ห้องรับรองตรงนี้ก่อนนะคะ ห้องนี้ชื่อว่ามิงกะ เป็นห้องที่เขาบอกว่ามี inspiration มาจากบ้านในญี่ปุ่นค่ะ
ทำไมถึงต้องมีห้องนี้อะครับ
ห้องเนี้ยคือเราแนะนำให้ลูกค้ามาก่อนเวลาเพื่อที่จะมาได้ relax ก่อนค่ะ เราจะมี welcome tea เป็นชาข้าวบาเล่ที่เขาบอกว่านิยมในหน้าร้อนของญี่ปุ่นค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นโมงิชะค่ะ เป็นชาข้าวบาเล่จากญี่ปุ่นัค่ะ
คร บ
เราเสิร์ฟเป็นแบบเย็นเป็นการ refreshing ก่อนทานอาหารนะคะ
อืม อืมหอมมาก หอมข้าวบาเล่ เดี๋ยว edit นะ เปลี่ยนข้างหลังเป็นแบบอยู่ในทุ่งข้าวบาเล่ อืม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในห้องอาหารแล้วนะครับ ซึ่งคอร์สอันนี้จะเป็นคอร์สดินเนอร์นะครับหัวละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท บวกบวกก็ประมาณ ประมาณเกือบหมื่นนะฮะ อ่ามาแล้วจานแรก
ซึ่งแต่ละคอร์สเนี่ยตามเราจะเสิร์ฟ
เมนูแรกที่เราจะกินนะครับ ไทราไก่
โอเค
โอ้ยสุดพิเศษมาก ตอนนี้เรา
Can you see us? โอเค
มี video conference มาจากญี่ปุ่นเลย
ขออนุญาตอันนี้คือเชฟทากากินะคะ เป็นทั้งเชฟแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารเอ่อเกียวโตคูซีนทากากิซึ่งเป็น
อ่า
michelin สตาร์สองดาวอยู่ที่เมืองอาชิยะค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยคือทีวีอ่ะเขาจะไม่มีในห้องนี้นะ แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกคือมันเป็น
นี่เป็นครัวของเขาที่ห้องอาหารเขาที่ญี่ปุ่น
เมนูพิเศษมากๆจาก Shizuoka เขาก็เลยแบบ conference มาเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองเมนู แรกกันเลยนะฮะเป็นหอยแล้วก็มีเป็นซอสยูสุไข่แดง
So this is the restaurant, right?
โอ้โห อืม
ถุงมือถุงมือ
หอยดีมาก กรุบกรุบ
เป็นมาตรการที่เข้มงวดอยู่ไม่ให้เปิดห้องอาหารตอนเย็น
ซอสเขาจะแบบ มันมันหวานหวานหอมยูสุ
นะคะ
เป็น appetizer ที่เปิดต่อมรับรสได้ดีครับทุกคน
คล้ายกันเนื้อแต่ว่าพอทานเข้าไป
สิ่งที่ชอบตอนนี้คือภาชนะที่เขามาใส่เนี่ยเป็นหอยเลยเห็นนะ
texture จะต่างกัน
เออ หอยเลยทุกคน
จะโชว์ว่าหอยตัวเนี้ยยิ่งแบบมีคุณภาพดี
ตอนนี้นะฮะเขากำลังจะโชว์ หอย ที่เรากินเมื่อกี้
ทานไปเมื่อสักครู่ค่ะ
อันนี้จะเป็นไทราไกนะคะ อันนี้นำเข้ามาจากที่อ่าจังหวัดที่ใกล้กับโตเกียว
ตัวเปลือกเนี่ยบางตัว ประมาณหนึ่งของ
อ่าทุกคนอันนี้คือ
เอ่อน้องว่าปลาเนี่ยใช้เป็นปลา
โบนิโตะนะฮะคือเหมือนกับปลาที่ผ่านกรรมวิธีต่างๆลมควัน
เหมือนเป็นลูกชิ้นปลาแต่คือเป็นเนื้อปลาสดที่เชฟเอามาปั้นเองนะคะ
ต่างๆนะฮะ ใช้เวลาทำประมาณเจ็ดเดือน เห็นคาเวียร์ที่เขาตักมาคือ
ผ่านเครื่องใช่เครื่องสไลด์อันนี้
แบบใหญ่มาก
ได้ค่ะ
มาแล้วนะฮะซุป ถ้วยนี้ครับเป็นซุปนะฮะแล้วก็ใช้เท้ารูปดอกไม้แล้วก็จะมีลูกชิ้นกุ้งนะฮะโปะด้วยคาเวียร์ หอมนะครับ
ต้องดื่มแบบนี้ถูกต้องค่ะ
อืม อืมหวานแล้วก็ซุปอะจะมีความแบบ หนืดเล็กน้อยนะฮะตัวไชเท้านี่หวานมากไม่คิดว่าเป็นไชเท้าเลย
เบรกแล้วเหรอ
เดี๋ยวลองลูกชิ้นกุ้งบ้าง
เชฟเขาทำเนี้ยทำแล้วแล้วเขาไม่มองนะ
อืม
เราก็ลุ้นว่าก็จะเลยไปนากาโน่
นุ่มแบบกุ้งกับปลาผสมกันแล้วก็แบบ
จะเลยจังหวัดนี้ไปเสมอ
ไร้แป้งนะฮะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดก็เลยรู้สึกว่า
ลูกชิ้นดีมาก
Shizuoka เหมือนกัน
หมดถ้วยนะฮะอร่อยมาก คอร์สต่อไปนะครับจะเป็นปลาดิบนะฮะหรือเรียกว่าซูคุรินะครับผมซึ่งในจานนี้จะมีปลาคาจิโอะนะฮะซึ่งเป็นปลาดาบแล้วก็เมจิมากุโร่นะครับก็คือเป็นแบบ baby tuna เป็นทูน่าตัวเล็กๆนะฮะ ปลาดาบแบบเนื้อแน่นอันนี้ครับจะเป็นวาซาบิที่มาจากเมือง shizuoka นะฮะแล้วก็เป็นวาซาบิสดทำให้กลิ่นน่ะมันไม่ฉุนไม่แรงต่อไปเดี๋ยวเราลองเมจิมากุโร่นะฮะ ส่วนตัวนั้นอาจจะไม่ค่อยชอบกินทูน่ามากเท่าไหร่เพราะว่าบางทีมันจะมีกลิ่นประจำตัวของทูน่าแต่ร้านนี้คือไม่มีกลิ่นเลย โอเคตอนนี้นะครับหลายคนอาจจะงงว่านัทอ่ะกินอาหารอะไรอยู่หรือว่าเรียกว่าอะไรนะครับซึ่งสิ่งที่นัทกินวันนี้เรียกว่าไคเซกินะครับมันจะเป็นการกินคอร์สตามระดับขั้นตอนตามประเพณีของประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ในแต่ละขั้นตอนของไคเซกิเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวอย่างมากเลยนะอย่างเช่นซุปเนี่ยก็มีการเอาแบบปลามาทำเป็นดาชินะฮะหรือว่า appetizer เนี่ยก็จะมีแบบซอสยูสุซึ่งในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมี กรรมวิธีที่แบบพิถีพิถันมากนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ซูกิรินะครับอ่าเป็นเซตของดิบนะครับซึ่งอันนี้จะเป็น Japanese Oyster ที่มาจากฮอกไกโด top ด้วยพอนสึเจลลี่นะครับ อืม Oyster คือ ที่สุดแล้วก็ชอบที่แบบซอสพอนสึเขาอะมันแบบเข้ากันนะฮะมันแบบเจลลี่เจลลี่ได้มีเนื้อ texture นิดนึง อืม คำต่อไปนะฮะจะเป็นทูน่าส่วนท้องหรือเรียกว่าโอโทโร่นะครับ เป็นซูชิลายสวยมาก
การญี่ปุ่นทุกหน่วยงานภาครัฐก็มองว่าคนคนนี้ช่วยโปรโมทลงประเทศได้ดีมากผ่านอาหารอย่างเงี้ยก็เลยรู้จักผ่านจากของเขา
นุ่มหวานไม่คาวเลย
ตอนเนี้ยจังหวัดเนี้ยก็เลย
จานต่อไปนะครับจะเป็นฮัสซันนะครับผมซึ่งจานนี้มีความพิเศษอยู่ทั้งหมด สาม อย่างนะครับ อันแรกนะครับจะเป็น white miso ที่เขาเอามาทาอยู่ตรงหัว lobster ก่อนที่จะ burn ไฟนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น white miso จากตระกูลยามาริเขาจะแบบไม่ขายให้คนแปลกหน้า ซึ่งร้านคินูเนี่ยเป็นร้านเดียวในประเทศไทยที่ได้ white miso นี้จากตระกูลยามารินะครับ แล้วก็อันที่สองนะฮะเป็น lobster จากเมืองชิบะนะครับซึ่งมีความพรีเมียมมากๆนะครับเป็นแบบตัวท็อปเลยจากเมืองในญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็อันที่สามอันนี้เป็นปูหิมะนะครับผมจาก shizuoka เช่นกันนะครับอ่านี่ lobster หวานหอมมากๆ เดี๋ยวเราลองตัว white miso นะครับอันนี้ที่ white miso ชื่อดังนะฮะตระกูลยามาริดู หวานหอมนะครับ แล้วก็รู้สึกได้ถึงความแบบความ pure ความบริสุทธิ์นี่อันนี้คัตสึโนโกะนะครับ เป็นไข่ปลานะฮะ หรือเรียกว่าไข่ปลา herring อืม มันแบบ กรุบกรุบอืม อร่อย เดี๋ยวลอง ปลา snapper นะครับ เนื้อปลาหวานแล้วก็ไข่ปลามาเพิ่ม texture นะครับ แล้วก็ไข่ปลาคือดีไม่คาว แต่ว่าสิ่งที่ชอบที่สุดในจานนี้ก็คือ lobster lobster หวานแล้วก็ white miso คือดี เมนูต่อไปนะครับจะเป็น abalone นะฮะหรือหอยเป๋าฮื้อแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับซอสตับหอยเป๋าฮื้อด้วย นุ่มเด้งหนึบหนึบ ดี คำต่อไปนะฮะอันนี้แบบอยากกินมากๆเห็นตั้งแต่ตอนเขาทอดแล้วนะครับก็คือเป็นปลาคินเมไดนะฮะเป็นปลาแบบชื่อดังของ shizuoka นะครับแล้วเขาก็เอามาเหมือนกับเป็นทอดเป็นเทมปุระซึ่งเอาไปชุบกับชาเขียวนะครับซึ่งชาเขียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ famous ที่สุดในเมือง shizuoka เลยนะครับแล้วก็เขาเอาไปชุบเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาทอดเป็นเทมปุระแล้วก็ on top ด้วยอูนิจากเมืองฮอกไกโดนะครับ อืม เนื้อแน่นหวานแล้วก็ ทอดกรอบไม่อมน้ำมันนะฮะแล้วก็มีอูนิอันนี้แหละ แบบหวานหวาน creamy เสริมรสชาติ ทุกอย่างลงตัว อันนี้นะครับเป็นเนื้อวากิว เอ โฟร์ จากเมืองไอจินะฮะ แล้วก็ on top ด้วย Black Truffle จากฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็มีรันราดซอสเทริยากิแบบเบาๆ อืม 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 เนื้อนุ่มนะฮะ หอมมันเนื้อกรอบนอกนิดๆนะครับ อร่อยเลย มีความหวานจากตัวซอสเทริยากิ อร่อยมากร้านนี้
แล้วแล้วมันจบแล้วมันจะไม่มีคำว่าเอ็นไม่ติด เอาหนังสือวาง
อืม โอเคจานสุดท้ายนะครับทุกคนเมื่อกี้เราลืมอะไรเป็นหนึ่งอย่างหรือว่าที่เป็นแบบความร้ายแรงมากผิดมหันต์นะฮะ เรากินไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายเข้าไปเลย ชามเมื่อกี้มันเป็นข้าวแล้วก็ top ด้วยคาเวียร์แบบล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าจากคอร์สแรกจนเนื้อเมื่อกี้มันเป็นแบบอาหารหนักแล้วมีซีฟู้ดมีเนื้อคือแบบจะเลี่ยนแล้วเนี่ยเขาก็เลยอยากเสิร์ฟแค่ข้าวแล้วก็คาเวียร์ plain ๆนะครับแล้วก็จะมีซุปมิโซะนะครับก็คือเมื่อกี้กินกันแล้วแบบเข้ากันมากนะฮะอืมข้าวหวานแล้วก็คาเวียร์ก็จะมีความแบบ ความหอมความเค็มทะเลนะครับ อืมแล้วก็ซุปก็หวานเข้ากันอร่อย ลืมถ่ายได้ไงเนี่ย อันนี้นะครับเป็นของหวานไฮไลท์ของเรานะฮะซึ่งส่วนวัตถุดิบหลักก็คือสตรอเบอรี่นะครับพันธุ์คาราบิกะซึ่งเป็นพันธุ์ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยในจังหวัด shizuoka นะครับแล้วก็ที่ต้องบอกว่าสตรอเบอรี่อันเนี้ยเขาแบบให้คนไทยกินเป็นคนแรกก่อนคนญี่ปุ่นอีกนะครับแล้วก็จะมีรสชาติยังไงเดี๋ยวเราชิมดูนะฮะ นี่สีแดงฉ่ำเลย อืม ฉ่ำหวาน อมเปรี้ยว ติมแบบ white choc หวานๆตัดกับสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆนิดๆละมุน นะครับ texture ดีมาก หลังจากได้กินสตรอเบอรี่กินวัตถุดิบจาก shizuoka นะฮะตอนนี้ก็คือใจแบบอยากไป shizuoka มากๆเลยนะครับไหนใครที่ดูอยู่เนี่ยเคยไป shizuoka บ้างขอเสียงหน่อยครับ นะ shizuoka เนี่ยมันเป็นเมืองที่ภูเขาไฟฟูจิอยู่นะครับแล้วก็ห่างจากโตเกียวประมาณแบบ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีโดยชินคันเซ็นนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาส รอบหน้าเนี่ยนะก็อยากจะไปเมือง shizuoka นะฮะอยากจะไป visit แบบฟาร์มสตรอเบอรี่ไปกินชาเขียวจากที่เมืองนี้ดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็คอร์สต่อไปนะฮะตามธรรมเนียมคือหลังจากของหวานเชฟก็จะชงชาเขียวให้เราได้กินนะครับซึ่งชาเขียวเนี่ยก็เป็นชาเขียวจากเมือง shizuoka เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นของหวานสุดท้ายแล้วนะครับอ่าอันนี้จะเป็น white มิโซะคาราเมลช็อกโกแลตนะฮะ ค่อนข้างหวานนะเนี่ย
Thank you เกาอะไรดี
อืม
เขาอยากให้เห็น
ชาหอมมาก
ว่าอะไรเนี่ยนางเคย before
โอเคนะครับ ก็กินมาประมาณ สิบ คอร์สแล้วนะครับสำหรับไคเซกิอันนี้นะฮะ ก็หัวละอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทบวกๆนะครับ ก็ประมาณหมื่นหนึ่งนะฮะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างประทับใจเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะมากินคอร์สเย็นเนี่ยเผื่อเวลามาสัก สาม ชั่วโมงนะครับผม ใครที่อยากมากินคอร์สดินเนอร์นะครับ แล้วก็สำหรับคอร์สนี้เนี่ยเป็น คอร์สที่ reflect ถึงฤดูใบไม้ผลิของญี่ปุ่นนะครับ เขาก็เอาวัตถุดิบจากเมือง shizuoka เนี่ยมาอยู่ในคอร์สนี้นะครับ อย่างเช่นสตรอเบอรี่นะฮะ lobster จากชิบะนะครับ อ่าแล้วก็อย่างปลาฮิเมได แล้วก็จะมีวัตถุดิบอื่นๆที่ มีมูลค่าแพงเหมือนกัน แล้วก็แบบพรีเมียมมาก อย่างเช่นตัวทรัฟเฟิลนะฮะ ตัววากิว เอ โฟร์ นะฮะ ก็คือแบบดีทุกจานเลยนะครับ จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองนะครับผม ชื่อร้านอาหารว่าคินูบายทากากินะครับ อยู่ที่โรงแรม Mandarin Oriental นะครับผมก็อย่าลืมจองกันมาก่อนด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ